สวัสดีครับท่านผู้ติดตามที่เคารพรักพบกันเช่นเคยนะครับ1คลิป1เพลงนะครับโดยผมชัดชัยในรูปแบบของเพลินเพลงอมตะหลังจากลงไลฟ์ในการจัดทำรายการ ทางแพลตฟอร์ม TikTok นะครับ 9 นาฬิกาจนถึง 11 นาฬิกาเศษๆนะครับก็มาทำ1คลิป1เพลงให้ท่านได้ติดตามรับฟังกันถ้าท่านชื่นชอบนะครับถ้ามีเวลาแล้วก็สามารถติดตามรับฟังเสียงเพลงทางมือถือท่านก็นะครับเข้าไปทางแพลตฟอร์มของ TikTok นะครับในช่วง 9 นาฬิกาจนถึง 11 นาฬิกาโดยประมาณ แล้วก็อีกช่วงหนึ่งนะครับ พรุ่งนี้จะเริ่มพรุ่งนี้นะครับใน วันศุกร์ที่ 16 มกราคม ในช่วง 2 ทุ่มนะฮะหรือว่า 20 นาฬิกาจนถึง 22 นาฬิกาในแนวเพลงลูกกรุงแล้วก็เพลงจากชาวคณะสุนทราภรณ์ก็เป็นเพลงต้นฉบับเดิมนะครับก็เป็นเพลงเพื่อการอนุรักษ์ติดตามรับฟังได้นะครับส่วนในคลิป1คลิป1เพลงเนี่ยถ้าท่านชื่นชอบเพลงเก่าๆท่านก็ฝากข้อความไว้เดี๋ยวผมก็จะนำเพลงที่ท่านชื่นชอบมาเปิดให้ท่านได้ติดตามรับฟังกันนะก็ขอบคุณกับการติดตามนะครับมาฟังเสียงเพลง1คลิป1เพลงที่ท่านถามถึงซึ่งเป็นเสียงขับร้องของคุณบุษยารังสีต้นฉบับเดิมเพลงเพราะๆมากๆเลยถ้าท่านมีดนตรีในใจจำเนื้อเพลงได้ขับร้องตามไปนะครับชื่อเพลงว่ารักวันเติมวันต้นฉบับเดิมครับ
อยากเติมความรักสักวันละนิด อมไว้ ในจิตสถิตนิรันดร์ชีวิต ไม่มีวันแลงแห่งดวงใจนี้ อาศัยเป็นที่ผดุงฤดี มั่นคง รักเดิมแห่งสวงรักลวงให้ตรม เมื่อยามแรกรักรื่นรม ไม่นานรักล่มจมลง ทุ่มเทความรักปักใจจนลง รักเอ๋ยมิคงดังฉันพะวงทุ่มใจ อยากเติมความรักสัก วันละน้อย เติมรักค่อยๆบ่อยๆเสริมรอยอาลัย ไม่ยอมเติมรักให้เต็มดวงใจ ยอมร้องจะได้บรรเทาหรือไทยที่ตรม รักวันเติมวันสำคัญที่เธอ ฝากใจตอบฉันมันเพลิดด้วยความรักอารมณ์ จะคอยเติมรักตอบแทนเธอสม เติมรักคอยบ่มเราสองพิรมไม่คลา
ครับก็ผ่านไปนะครับเป็นบทเพลงที่มีความไพเราะจับใจนะครับภาษาของเพลงท่วงทำนองของเพลงและก็ผู้ที่ถ่ายทอดอารมณ์ นะครับอารมณ์เพลงในการขับร้องคุณบุษยารังสีโอ้เป็นเพลงเพราะนะครับชื่นชอบก็ติดตามนะครับ1คลิป1เพลงผมก็จะมา เปิดให้ท่านได้ติดตามรับฟังเป็นเพลงตามคำแนะนำหรือว่า1เพลงฟังแล้วไม่เต็มอิ่ม นะครับท่านต้องติดตามในการไลฟ์สดของผมนะครับพิมพ์ว่าฉัตรชัยเพลินเพลงอมตะในแพลตฟอร์ม TikTok นะครับ 9 นาฬิกาก็มาพบกันนะครับกดไว้แล้วก็เป็นการติดตามถึงเวลานั้นนะระบบนี้เขาจะเลื่อนมาก็ท่านก็จะได้เห็นว่ากำลังขึ้นไลฟ์สดนะก็ติดตามรับฟังกันตามอัธยาศัยนะครับเป็นบทเพลงเพื่อการอนุรักษ์นะครับลูกกรุงและก็เพลงจากชาวคณะสุนทราภรณ์นะครับก็คงจะต้องลงนะครับลงคลิป1คลิป1เพลงด้วยเวลาเพียงเท่านี้นะครับฝากข้อความไว้แล้วกันชื่นชอบเพลงหนึ่งเพลงใดและผมก็จะนำมานะครับนำมาลงให้ท่านได้ติดตามรับฟังกันในโอกาสต่อไปโชคดีมีความสุขทุกท่านสวัสดีครับ